เสียงอะไรเอ่ย
เล่นให้มันเป็นอะไร
เล่น เพลงเหงา
อ๋อ มันไม่ประกับมุกบ่
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
คนเป็นอะประกับ
ให้ตีเล่นสิ
ถ้าพี่ถ้าตีเล่นอย่างนี้แหละ
เฮ้ย
อาตีลองเล่นอะ
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิ่งไหม
ทำก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนมันเขาเรียกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ยืนนิ่งๆก่อนดิยืนนิ่งๆได้ไหม
ได้
เขาเรียกอะไรนะ
รู้จำชื่อไม่ได้
มันเปิดบลูทูธบอกเมื่อกี้ หรือยังไง
กดปุ่มอันนี้มันบลูทูธได้บลูทูธเปิดเพลงได้
อ๋อกดปุ่มปั๊บ แล้วเราบังคับยังไงเนี่ย
ถ้าไปข้างถ้าจะไปข้างหน้าก็เอียงไปข้างหน้า
อ๋อมันก็จะวิ่งไปเลยบ่
ถ้าถ้าจะหยุดก็เอียงมาข้างหลัง
อ๋อ
ถ้าจะไปทางทางซ้ายก็กดนี้
ถ้ายกล้อล่ะ
ยกล้อก็คนก็ยกด้วยเลย
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันขาวขึ้นวะ
โอ้
ไปทำอะไรมาทำไมขาวขึ้น
อยู่แต่บ้านไง
มันสวยกว่าเดิมนะนี่
เออ ไม่เจอกันแป๊บเดียวสวยขึ้นวะ
นี่คือน้องพลอยนะครับ
จริงๆนั่นนี่พลอย
น้องพลอยลูกครูอ้อย
อยู่แต่บ้าน
ฮะ
อยู่แต่บ้านเอาเงินกินไหน
ฮะ ที่ อาวุธเข้าคอร์ส
อ๋อที่อาวุธบอกตอนนั้นเหรอ
เข้าคอร์สความสวย ใช่ ใช่ไหม
น้องพลอยโชว์สเต็ปการเอ่อ
ไม่ใช่ไม่เคยบอกหรอก
ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ย ใครรู้นะครับช่วยบอกทีเขาเรียกอะไรเอ่ย มันวิ่งได้เร็วขนาดไหนพลอย
ได้เร็วเลยแต่ถ้าทางมันโล่ง ต้องไปเล่นในบ้านเนาะ
ถ้าถ้าเราอยู่บนถนนสี่เลนเนี่ยวิ่งแข่งกับรถกระบะได้ไหม
ได้ แบบนั้นเลย ว้าว
เวลาเรามันก็เหมือนเอาเวลาเราจะไปไหนถ้าถนนมันมัน เรียบอย่างนี้ก็ไปได้ใช่ไหมแต่ไม่ต้องเดินใช่ไหม
ได้ถ้ามีหินไปไม่ได้
เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
พันแปด
พันแปด
ของไอเฟส
เขาชาร์จแบตนานขนาดไหน ถ้าเราเปิดสมมติเปิดแล้วก็
เหมือนโทรศัพท์เลย
ถ้าเราเปิดแล้วก็วิ่งเนี่ยได้นานขนาดไหน
ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
เล่นประมาณชั่วโมงกับสองชั่วโมง
โอ้ก็นานเหมือนกันนะนี่
ไปชาร์จมา
กระดูกหนังขูด
ทำไก่ใต้น้ำ
วุ่น โชว์สเต็ปบ้าง
เดี๋ยวหุงข้าวก่อน
โอ้ดูมันเบาหวิวเลยนะ
กินข้าวแป๊บนึง
คีโตเหรอ ไม่ใช่ไรหรอ
ไม่ไม่ใช่คีโต
ทำให้ผอมเหรอ
ใช่
ไหนลองดูได้ไหม
ได้ ต้องเหยียบให้เท่ากันนะดิ
ต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้องถอดก็ได้แล้วแต่ นึกว่า เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้พี่ถ่ายให้สี
เฮ้ย
กดเปิดยัง ดูตีเล็ก
ขึ้นเลย สุดง่ายสุด
เอาคืน อุ้ยยุงเยอะ เดี๋ยวลูกเขาจะกินเขาแล้ว
โอ้ไม่ไหวครับ หัวฟาดพื้นแน่นอน ต้องฝึกฝนนานหรือเปล่าพลอย
ไม่
ซื้อมาขึ้นได้เลยนะ
ตอนแรกก็อย่างนี้แหละพอเราเลื่อนไปมัน
ต้องมันเร่งเครื่องได้ไหมหรือเร่งได้แค่นี้
เล่นได้แต่ที่มันน้อย
ฮะ มันมี speed อยู่ใช่ไหม
ดูสิ เบาหวิวเลย
ผอมลงหรือเปล่านี่
อ้วน
อ้วนอะไรอ้วนนะมันเจอกับพิการตายดอก <laughs> อ้วนนะไปยิบของ
ไปเอาของ อ่า
<laughs>
ผัวใช้ไปหยิบของครับ เอามาหยิบของแล้ว
เอาเลี้ยว เอาเลี้ยวเราต้องเลี้ยวเองเหรอ
จ้ะ
เอาไปส่งครับ
โอ้สบายโพด
โอ้นี่ถ้าไม่ติดไอ ถ้าไม่ติดพักนี้นะครับ สงสัยไปถึงมือแน่นอนเลย โอ้โห
เปรี้ยว
สุดยอด พันแปดร้อยบาท อ้าว แล้วก็กลับออกมา สงสัยชีวิตนี้จะไม่ได้เดินละมั้งนี่
นะ
อะไรนั่น
อีกว่า หนูไปปีนมาเมื่อกี้อะ
อืม ถ้าเราอยู่กับดินมันไปหรือเปล่า
ไปแต่ไปนิดเดียว มันจะล้ม มันต้องเป็นทางเรียบ
อ๋อ คอนกรีตถนนลาดยางอย่างนี้บอก
ค่ะ ไปแล้วหนูอ่ะ
ใครรู้ชื่อนะครับ ช่วยช่วยบอกผมหน่อยนะครับ มันชื่ออะไร
นั่งก็ได้จ้ะ
ไหนลองนั่งดิ
เอาเอามันจะเต้นมองไหมน่ะ เอา
อ่า เฮ้ย
เอาทำไมทำได้
เฮ้ย
ทางง่ายๆแล้วให้เฟสทีเลย
แบกถังน้ำได้ไหม แบกถังน้ำด้วยได้ไหม
ได้
เอาลองดู เอาแบกดิแบก เอา
อุ้ย
หมุนตัวดิหมุนตัว
ตี อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูดังเด้อ
เฮ้ ย
เอามันมันไม่ไอ้นี่บอก
อะไร
มันคือ balance จ้ะ
การทรงตัวดีมากเลย
ไหนพี่สิ อาบานชกชก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอามาทำไมมันหมุนอย่างนั้นเดี๋ยว
ขึ้นเลย เดี๋ยวได้ขึ้นเลย
โอ๊ย
เอาเอาเอา
บัวกล่าวมอ
นั่นเห็นว่านั่น
งอยยาน
ตอนแรกหนูก็เหมือนอาวุธแต่พอดูไปนั่งประมาณหนึ่งนาทีมาเล่นก็เล่นได้
เออขันนั่งเนี่ยอาจจะโอเคอยู่ ลองนั่งเบิ่งวุ่น
สมบูรณ์อ่ะคือแบบสะโพกใส่กางเกงไซส์ เอ็กซ์ แอล L แต่ว่าเสื้อ S อย่างเงี้ย
เออเล็ก เออส่งนาฬิกา
แล้วแล้วทรง
วันนี้นะครับเราก็มา พำนักนะครับอยู่ที่ บ้านครูอ้อยครับบ้านหนองตะเสก อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขณะมาถึงครับ มาเห็นนี่ น้องพลอยนี่กำลัง สนุกอยู่กับไอ้เครื่อง ไอ้เครื่องวิ่งนี่แหละ
เดี๋ยววุ้นจะไปเล่นเดี๋ยววุ้นกินยา
ไอ้เครื่องไม่เดินนี่แหละ
จะให้อาวุธมาเล่นบ้าง
โอ้ไฮเทคมากๆ ผมเคยเห็นแต่ในหนังในหนังฮอลลีวูด คราวนี้มาเจอของจริง สั่งซื้อได้ที่ไหนพลอย
Shopee Shopee ก็มี
Shopee ก็มี แล้วก็ตามร้านของเล่นอะไรอย่างนี้บอกมีไหม
ไม่
ตามห้างตามอะไรมีไหม
ห้างอ่ะมีมั้ย มีแหละ
ดูครับเพลินเลยครับ
อาวุธรออาวุธมาเล่น
ไหนลองปิดดูนี่ปิดยังไง เฮ้ยเฮ้ย
อะไรน่ะ อยู่ตรงนี้
เอาปิด เอาเปิด
The Bluetooth device is ready to pair.
อ๋ อ พอเปิดปุ๊บมันก็จะล็อกรักษาระดับไว้เลย
ในล้อมันอยู่ตรงไหน
เนี่ย
นั่นแหละ มันจะรักษาระดับ น้ำหนักไว้อย่างดีเลย
อืม
โอ้ไม่ธรรมดา ใครนี่มัน
ล้มแล้วหนึ่ง
ใครคิดค้นทำเครื่องนี้เนาะสมัยสุดยอดเลย
โบโบแต่เทือเชฟกระเหลี่ย
อ่ะลากันเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยชมกันต่อ
เอาแบบเร็วๆให้หน่อยหมุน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 อย่างเงี้ย เอาหมุนเร็วๆวิ่งหัวเด้
วิ่งแหละ ก็วิ่งหัวเลย
อย่างกับมนุษย์ล่องหนเลย
นี่แหละสาวแสดงหนัง
ลองทำเป็นผีดิ ผีจีนดิ
พี่จีนเหรอ
เออ
แล้วนี่ชุดเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เอออย่างเอือ
ยกแขนด้วย ยกแขนด้วย
โอเคไง
ยกแขนแบบนี้นี่ เออ
อาเต้อะแล้วเขาก็บ้ามันเป็นบ้า
<laughs>
อาวุธแล้ว